นี่นี่หลวงพี่หอยเอามาให้แล้ว ของแซ่บว้า
ว้า อะไรวะ
เป็นไงล่ะยิ้มให้เลยอ่ะ
อะไรวะ
เออ เป็นไงว้า
ว้า เอาไง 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 ว้า ว้า
หันมาทางนี้เลยเว้ย
<laughs>
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วะฮะเออเออ โอ้เข้ามาให้กินนะคุณโยมนะแต่ก็จะยิ้มขอบคุณไปงั้นแหละโยมเอ้ยนะ ยิ้มขอบคุณ
มีพบสุขฮะ ถ้ามีพบสุขก็ว้าวุ่นเป็นธรรมดาครับ
<chuckles> เป็นตัวสุขแล้วก็เหมือน ต้องโกรธเกรี้ยวหงุดหงิดเลยอ่ะอืมจะมีอาการหงุดหงิดนิดนึง ถ้าสุขเข้ามาเนี่ยกระโดดขึ้นบนหลังคาเลยนะโยม อย่างนี้เลย กลัว เขากัดไหมคะ จ๋อ แค่แทะๆคุณโยมนะไม่กัด <chuckles> แค่แทะๆเอาเขี้ยวนี่แทะคุณโยม
<laughs>
นะแล้วแต่ว่าเหนียวไม่เหนียวคุณโยมถ้าถ้าเหนียวก็ไม่เข้าฮะถ้าไม่เหนียวก็เข้าคุณโยมนะ ผมพี่หอยอาบน้ำบ่อยเลยไม่เหนียวคุณโยม <chuckles> เลือกกินเดี๋ยวจะไม่เยอะเลือกกินละเอาละเอาละโอ้ยเอาเอาจะเอาอะไรเอาเอา เออ อ่ะ
จับไปก็จับไปอะเนาะ
นะ จับสองมือเลยนะเออแล้วมานั่งดูพบสุขคุณโยม พบสุขอยู่ข้างล่าง <chuckles> อ้าวถูเล่นละ อืมมาดมก่อนเอามันไม่หอมเหรอ
<laughs>
ฮะ
ถูเล่นแล้ว
<chuckles> เปล่าอ้วนเอ้ย กินแซ่บๆคนเดียว โอ้อยากทั้งลูกแล้วนะอมเลยโอ้โหเนี่ยเขาต้องกินอย่างนี้นะโยมนะ การกินเงาะต้องกินอย่างนี้เนี่ยเขียวมันทั้งเม็ดเลย <chuckles> แต่ก็คายเม็ดออกนะคุณโยมนะเดี๋ยวเขาจะคายเม็ดออก ถ้าเป็นมังคุดเนี่ยเขาจะกินเมล็ดมังคุดด้วย ข้างใน แซ่บแซ่บ อร่อยไหมจ๋อ <chuckles> เอ๋ อยู่จังหวัดสระบุรีคุณโยมอยู่จังหวัดสระบุรีนะ แซ่บป่ะจ๋อ
แซ่บหลายนัวหลายนะ